ตัดตามไอ้ดงเด้งมาสิ
เออแบบเออมีดีเจนุ้ยเป็นไอดอล
เว้าลาว
เอาเอาเล่า ดีเจนุ้ยชอบหัวเราะเนี่ย หวัดดีผู้บ่าวไทยบ้าน อันนี้ก็คือทรงที่ต้องเตตัดใช่ไหม
ดองเด้ง
ต้องเด้งเดี๋ยวเขาก็จะไว้ยาวเหมือนกันเลย เป็นตะฮักเนาะหลาน
ต้องตีต้องเด้งสรุปใครนี่
ต้องเด้ง
ดองเด้งไงไอ้
ต้องเด้ง
จะรอดนะ
จ้ารอดไหม
จะไม่ใช่
ใช่จ้ารอดชื่อชื่อเล่นจริงๆชื่อดองเด้ง
เอาเหรอ
ต้องเด้งผมยาวดิ
ก่อนหน้านั้น
อ๋อ
ทรงผมพี่นุ้ยก็มาน่ารัก อีดีบอกครับ
เออแล้วอีก
เว่าวไทยแน่จ้าฟังบ่ออก สวัสดีสาววอลเลย์บอลชายหาด
ใครไอ้
อืม แหลงไต่แหลงไต่ให้ฟังหน่อย แหลงไต่
แหลงใต้
แหลงไต่ว่าว่าจังไหนล่ะ แหลงไต่
เอ้ย
สวัสดีครับจังสี่บ่
<laughs> อันนี้มันเล่าแล้ว
เอาเหรอ สวัสดีครับผม
มื้อนี้
ทรง
บาพื้บาพื้
ทรงผมเทว่าพรื้แปลว่าอะไร
ไม่รู้
อยากเซิงอยากเซิงแปลว่าน่ารักใช่ไหม เพื่อวันเนี้ยวันเนี้ยได้ได้คำคำหนึ่งมาเพื่อนบอกว่า
ดูสิ
ยิ้มคือเป็นตาเซิงแท้แปลว่ายิ้มเป็นตาหน้าหักแท้อะไรอย่างเงี้ย
มองเห็น
<laughs>
ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้ยอยากหัวว่ะเออฟอร์ดให้ทรงผม นี่งามงาม งามบอ แรกๆนึกว่าฟิล์ม ฟิล์มฟิลเตอร์ผมไม่ใช่ครับ ผมตัดเอง
ตัดเอง
ของแท้
ของแท้
ของจริง
ของจริง
สดไปไหม
สุดมากบรอมากไหนเขาดูหน่อย
ต้องสด จะลงสตอรี่สด
คือไหม
คือ
บอมแมนเดอร์ว่าไปทั่ว เอาอันนี้พอ
อันนี้แบบ
อาร์ เอส ไหนเขาดูหน่อย สักครู่นะครับแป๊บนึง
<laughs> อะไรนะยิ้มก็เป็นแต่ยังนะ
ยิ้มก็เป็นตาสีแท้
ยิ้มคือเป็นตะเซิงแท้ เอออันนี้ก็ได้
ทำไมยิ้มน่ารักจังเงี้ยป่ะ
สวัสดีค่ะจากหาดใหญ่สวัสดีครับสวัสดีคนดูห้าร้อยคนครับตัดผมทรงอะไร
มอง
ตัดผมทรงจุกครับ <laughs> ตัดผมทรงจุกครับ ทรงนี้ท่านได้แต่ใดมา ได้แต่ดีเจนุ้ยมาครับ เอฟ ซี จากโคราชครับเดี๋ยวจะไปโคราชแล้วครับไปสอบที่โคราชครับ หม่ำหม่ำ หม่ำหม่ำอย่างงครับ สวัสดีครับชื่อยูจินครับ ชื่อยูจินครับ พี่แวร์ได้เห็นทรงผมน้องหรือยัง ตาฮักนะเราเนี่ยขอบคุณมากครับ ทรงผมเดิมเถอะ คือหน้าไม่อะไรนะมีคนบอกว่าอะไรนะ ทรงผมเดิมเถอะหน้า ทรงผมเดิมเถอะค่ะหน้าไม่คือเลย <laughs> เดี๋ยวมันก็ยาวเดี๋ยวมันก็ยาว คำว่าเซิงไม่น่ารักด้วยน้อง มีคนบอกว่าคำว่าเซิงบ่น่าฮัก
มันเป็นว่าสี
เหรอ เลื่อนมาเจอถึงกับต้องเลื่อนดูใหม่อีกรอบ <laughs> ดีเจนุ้ย ดีเจนุ้ย ทรง ทรงผมทรงโจย แหลงใต้ให้แหละแหลงใต้พูดให้ชัดๆหน่อยครับแหลงใต้ แหลงใต้ เอาฟอร์ดคนเดิมคืนมา เออเสียใจอ่ะไม่คือเหรอ เสียใจเลย ไม่น่าตัดเลย เดี๋ยวมันก็ยาว <laughs> โอ้ย
ใครล่ะเนี่ย
ทรงผมนี้ต้องใส่แว่นด้วยครับเออเอาแว่นมา เดี๋ยวแป๊บนึง รอแป๊บหนึ่งครับเอาแว่นมาเหมือนกัน หรือว่าไม่เอามาวะ
เจอ
ไม่เอามา ไม่เอามาเอาอะไรเครื่องคิดเลข อะไรนะลองแสกกลางเผื่อจะดีขึ้นเดี๋ยวลอง ลองแสกกลางวิไหม
มันไม่อยู่
<laughs> มันไม่ไปแล้ว
มันไม่อยู่
เออจะได้นะ
อย่างนี้เหรอ
เออเหมือนแบบแต่มันต้องแบบ จัดทรงแบบจัดเดียวไง
แต่แต่น้ำอ่ะแต่แต่น้ำข้างแก้วอ่ะ
นี่อ่ะ อย่างนี้
เออได้
ดีกว่าเดิมไหม
เออ
เอ
เสยขึ้นบน
อ
เสยฝั่งเนี่ยฝั่ง
แบบจับให้มันแบบ
ฝั่งนี้ไม่ใช่ฝั่งนาฬิกาพอได้เออ
นี่ นี่เหรอ โอ้ตายแล้ว ตายแล้ว
เหมือนเดิมว่าเออนี่แหละ เท่ๆ บอกแล้วไม่ไว้ใจช่าง แต่ไว้ใจตัวเอง
<laughs> ไม่ไว้ใจช่างไว้ใจตัวเอง โอเคเลยมีคนบอกว่าโอเคเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ยาวครับ หนูน้อย ดีกว่าเดิมแล้ว
แล้ว แล้วก็ตัดใหม่
หรือว่าเราจะไปตัด skinhead ดี
จะกินเทศมันตอนปีหนึ่งอะนะ
ใช่
ตอนทำผมผมทองก็หล่อนะ
ผมทอง
เออผมขาวอ่ะใช่ปะ
เคยเห็นเหรอ
ใช่
อ๋อ เดี๋ยวไปทำเดี๋ยวปิดเทอมก่อนทรงนี้แหละน่ารัก ปรึกษาพี่แพรรี่หรือยังคะยังเลยครับตัดเองเลย ทรงผมอหย่างโน้อายลองเซตลองเซตได้ครับ เดี๋ยวสอบเสร็จก่อน
อย่าแซวผมหน้าม้า
สวัสดีครับแม่รุณี อย่าแซวผมหน้าม้าหนู มันไม่น่ารักเหรอคะ <laughs> ดีเจนุ้ยหรือเปล่าครับ ใช่ครับตัดผมตัดตอนแรกอะฟอร์จะตัดให้สั้นกว่านี้อีกนะถ้าไปร้านอะฟอร์ว่าฟอร์ตัดประมาณเท่านี้แล้วเนี่ยตัดขึ้นไปข้างบนอีกเลยฟอร์ดไปค้นหาว่าทรงผมน้องสายฟ้าพายุแล้วเขาก็ตัดขึ้นไปสูงมากแต่ดีแล้วแหละที่ตัดเองอะถ้าไปร้านฟอร์ดว่าขนาดนี้แน่ ตัดทรงไหนก็น่ารักค่ะเฮ้ยคนชมก็น่ารักเหมือนกันนะ สิบแปดหรือยังครับยังครับยังสิบเจ็ดอยู่เลยดูบัตรประชาชนได้ นี่
เอ้าก็ปิดเลขอ่ะ
ปิดแล้ว
ไม่ปิดเลขข้างบนอ่ะ
เอาเหรอ นี่บัตรประชาชน ทรงพระเจริญ <laughs> คือเมื่อวานอ่ะอยู่ดีๆมันอยู่ดีๆเขาเรียกว่าอะไรนะวันพุธใช่ไหมเมื่อวานวันพุธเขาบอกว่าวันพุธห้ามตัดใช่ไหมแต่ว่ามันเหมือนแบบอะไรไม่รู้อ่ะมันดลบันดาลให้แบบเฮ้ยมึงต้องไปตัดผมนะวันเนี้ยมึงต้องไปตัดผมให้ได้เลยแต่พอแบบเราก็ขี้เกียจไปตัดที่ร้านด้วย มัน มันนานอ่ะแล้วเราก็ต้องกลับมาอ่านหนังสือสอบด้วยใช่ไหมฟอก็เลยแบบกรรไกรอ่ะแบบมันเหมือนแบบมีอะไรพาไปอ่ะมืออ่ะมันพาไปก็เลยไปหยิบกรรไกรมาอาบน้ำเสร็จแล้วผมตอนเปียกนะยาวออกมาเท่านี้ ตัดไปเลยชึบ ตัดออกเยอะมากก็เลยแบบได้มาทรงนี้แหละครับ ไม่รู้ว่ามัน มือมันพาไปอ่ะ ทรงเดียวกับลูกชายน้าเลย เด็กแว้นเดี๋ยวหาฟิลเตอร์แว่นก่อน แต่มันแต่มันก็โอเคอยู่ใช่ไหมครับมันแย่ไหมอ่ะมันแย่มากไหม เท่ดี ละออจัง ขอบคุณครับ ดูเด็กลงเลย เดี๋ยวมันก็ยาวแหละ แต่เดี๋ยวฟอร์ดจะไปอ่านหนังสือสอบแล้วนะ